เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าจากเกาะหลีเป๊ะเนี่ยเรายังสามารถเดินทางไปเกาะอื่นๆในทะเลอันดามันได้อีกด้วยนะแจ้งไว้ก่อนนะอันนี้อ้างอิงจากของ
ขอ
Lipe Lover คุณก็สามารถจองตั๋วผ่านทาง Lipe Lover ได้เลยแล้ววันเดินทางคุณก็มาเช็คอินที่ท่าเรือบันดายาแบบนี้
แล้ว
ซึ่งเกาะต่างๆที่เขาแวะเนี่ยบอกเลยว่าเป็นไฮไลท์ของทะเลฝั่งอันดามันทั้งนั้น โดยจุดหมายปลายทางที่ท่านสามารถนั่งเรือสปีดโบ๊ทไปได้มีดังนี้กันที่เกาะที่ใกล้ที่สุดนะคะ
โดย เริ่ม
เกาะบุโหลนดานเกาะมุกเกาะไหงลันตาเกาะพีพีและปลายทางคือเกาะภูเก็ตเรือก็จะจอดรับส่งตามเกาะต่างๆ
เกาะกัน เกาะ ซึ่ง
ที่แจ้งนะคะเราก็จะไปเปลี่ยนเรือที่เกาะลันตา
และ
ซึ่งท่าเรือเกาะลันตาเป็นท่าเรือใหญ่สามารถข้าวหรือทำธุระส่วนตัวได้เพื่อนๆสามารถวางแผนการเดินทางเป็น
เนี่ย ทาน ซึ่ง
route ได้เลยนะคะสำหรับท่านที่จองตั๋วไปลงภูเก็ตเรามีบริการรถส่งท่านถึงที่พักด้วยตรงนี้สามารถเช็คกับทาง
และ เรา ตรง
Lipe Lover ได้เลยนะคะ ว่าเขามีส่งที่ไหนบ้าง ท่านสามารถจองกับทาง
บ้าง
Lipe Lover ได้เลยนะคะนอกจากนี้นะคะทาง
นอก
Lipe Lover เขาก็ยังมีเรือที่วิ่งจากเกาะหลีเป๊ะไปเกาะลังกาวีได้ด้วยเพื่อนสามารถจองตั๋วผ่านทาง
เพื่อน
Lipe Lover ได้เลยนะคะ บอกเลยว่าครบจบที่เดียวจริงๆเดี๋ยวไว้บัวจะมาเก็บบรรยากาศที่ลังกาวีให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะใครที่เป็นสายช้อปปิ้งสายดิวตี้ฟรีนี้บอกเลยต้องชอบแน่ๆติดตามกันได้ในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
เดี๋ยว ถ้า ไว้